สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแจกโค้ดรีสแตกคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ
เราไปอ่านเจอตำนานหนึ่งเล่าว่า มนุษย์เราเริ่มแรกถูกสร้างให้มีสี่แขน สี่ขา สองใบหน้า แต่เทพเจ้าเกรงว่ามนุษย์จะมีอำนาจมากเกินไป จึงแยกมนุษย์ออกเป็นสองส่วน โยนทิ้งไปคนละขั้วโลก และสาปให้มนุษย์เราใช้ชีวิตทั้งหมดที่มีอยู่ เพื่อตามหาอีกครึ่งหนึ่งที่หายไป และเมื่อสองคนได้เจอกัน ครึ่งหนึ่งก็ถามว่า เธอชื่ออะไร และอีกครึ่งหนึ่งก็ได้ตอบว่า เรียกชื่อฉันด้วยชื่อเธอ เพราะเธอคืออีกครึ่งหนึ่งของฉันที่หายไป